สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่นะคะจะมานำเสนอ
อะไรคะ
บอกกันไกลค่ะ ลาเล่นแย่เล่นค่ะ นี่ค่ะคือเพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่าเซ็นทรัลค่ะส่ง Shopkins มาให้น้องพิมพ์เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้น้องพิมพ์จะมานำเสนอ ชุด ร้านเสริมสวยค่ะ โอเคนี่นะคะร้านนะคะก็จะมีเหมือนลิฟต์นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงได้ค่ะ เป็นลิฟต์ค่ะเหมือนเป็นลิฟต์เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดทางลงนะคะ ก็ลงทางสไลเดอร์ค่ะ ก็คือนี่นะคะเขามีแถมค่ะ แถมก็คือให้มีตะกร้าสีชมพู2ใบค่ะ แล้วก็มี Shopkins มาให้4ตัวค่ะนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นยังไงค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ คือมันขึ้นทางนี้แล้วก็ลงทางนี้ค่ะ คือเขาบอกว่าขึ้นลงทางไหนก็ได้ค่ะขึ้นลงทางไหนก็ได้แต่ขึ้นต้องขึ้นทางนี้ค่ะก็น่าจะเป็นร้านเสริมสวยนะคะเรามาแกะกันเลยค่ะ แต่พิมเรียกว่าร้านรองเท้าค่ะ
ทำไมคะ
ก็เหมือนมันเป็นรองเท้าค่ะเพราะทุกที่เต็มไปด้วยรองเท้านะแกะเลยค่ะ นี่นะคะแกะออกมาแล้วค่ะ กระเป๋าช้อปปิ้งกับนี่อันนี้ค่ะคือกระเป๋าสตางค์ค่ะ แล้วก็มีลิปสติกค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือน้ำหอมค่ะ แล้วก็อันนี้มีรองเท้า อันนี้มันจะเริ่มจัดร้านเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จัดให้ดูสดๆเลยนะคะ อันนี้นะคะคือเป็นตู้ใส่ขนมค่ะ แต่ว่าเราไม่มีขนมค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คือเรามี นี่ค่ะ
อะไรคะ
นี่ค่ะ มี Shopkins อีกเยอะแยะเลยนะคะ น่าจะมีขนมอยู่ในนี้ค่ะ
แกะเลยวะคะแกะเลยวะคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันดูนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูค่ะโอเคนี่ค่ะ โอเคเอาไปวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ เอาชิ้นที่รู้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ค่ะ น่าจะสำหรับอันนี้นะคะเป็นดูตามรูปนะคะเก้าอี้เขาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดูตามรูปนะคะ นี่ค่ะเอาไว้ตรงนี้นะคะ
เป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ คืออันนี้ค่ะเป็นเก้าอี้สำหรับรองรองเท้าค่ะ คือเพื่อนๆเคยไปร้านรองเท้าไหมคะ
เคยค่ะ
โอเคค่ะเคยนะคะ ก็คือ เขาจะมีเก้าอี้ให้ลองรองเท้าค่ะ ว่าจะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะเราไม่รู้ไซส์ค่ะสีเหลือง ก็คือชั้นบาร์เครื่องดื่มค่ะ เป็นน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ
ทำไมมาอยู่ในร้านรองเท้าอะคะ
เหมือน ไม่นะคะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกมันติดกันแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อข้างนอก
มาดูที่ร้านขายรองเท้าของเราค่ะ นะคะก็จะมี
มีอะไรบ้างคะ
ลิฟต์ค่ะแล้วก็มีสไลเดอร์นะคะที่บอกไว้นะแล้วก็มี เป็นแกะรองเท้าค่ะเปิดออกมาได้นะคะ นี้นะคะเป็น ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะอันนี้นะคะเปิดได้ค่ะคือมันมีกลไกอยู่นะคะอย่างนี้ค่ะโหเพื่อนๆอันนี้สุดยอดเลยค่ะ มีกลไกนะมันยิ่งได้ค่ะ ได้เวลาของเรียนขึ้นชั้นแล้วค่ะ ติ้ง อ๋อมีชิ้นหนึ่งค่ะเป็นกระจกค่ะ กระจกนะคะวางตรงเคาน์เตอร์นะคะ แล้วกันนะคะ ได้เวลาเลี้ยงของเข้าร้านแล้วค่ะเริ่มจากรองเท้านะคะ
ไหนคะอ๋อค่ะ
แล้วกระจกคือป๊าป๊าเก็บให้นะคะ รองเท้าค่ะนั่นขออธิบายที่อยากลงไปในนี้นะคะ เพื่อขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์นะคะได้พิมพ์เปียกใจค่ะ เอาไว้ใต้นี้
ไหนเอาเป๋าสตางค์ไปไว้ไหนคะเด็กจิ๋ว
นี่ค่ะเอาไว้เงินตอนไงค่ะเอ้ยเงินทอนค่ะ
ฮะ อ๋อค่ะ
ข้างหลังเคาน์เตอร์นะคะ ช้างสีขาว
นั่นอะไรคะลิปสติกเหรอคะ
ลิปสติกค่ะ <coughs> ก็มีน้ำหอมค่ะ คือ อย่างงงนะคะ <coughs> ว่าทำไมน้ำพึ่งไอหรือซึดน้ำมูกบ่อยค่ะน้ำพึ่งเป็นหวัดค่ะ
อ๋อเหรอคะ
คือท่านผู้ชมคะมันของน้อยจังค่ะเรามาแกะอันนี้สักสองชิ้นกันไหมคะ
อ๋อค่ะแกเลยค่ะ
โอเคค่ะน้ำขอเลือกสีม่วงกับสีฟ้านะคะคืออย่างละสีนะคะสามสีนะคะขอหลับตาหยิบนะ โอเคค่ะ
เด็กจิ๋วก็เห็นแคมูลบอกมันเป็นอะไรอะรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามใช่ไหมสีอะฮะ แล้วแคมูลหายไปไหนคะเด็กจิ๋วฮะ
ใช่ค่ะ 1 2แล้วก็3ค่ะ
แคมูลหายไปไหนคะเด็กจิ๋ว
ทำงาน อยู่ข้างล่างคราวหน้านะคะ ให้เคมุนบอกแล้วกันนะคะ ว่าตะกร้าแต่ละสีเนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงนะโอเคค่ะ แกะเลยค่ะ ไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ ใช้มือแหวกเลยค่ะ คือใช้กรรไกรก็ดีนะคะแต่เก็บไว้แล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเรียกอะไรนะคะขอให้เป็นขนมอย่างเดียวตัวอะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นขนมอย่างเดียว นะคะ ไม่มีรูก็ใช้กรรไกรเจาะแล้วค่อยเอานิ้วเช็คนะคะ ฉลาดนะคะ
เออฉลาดค่ะ
กรรไกรแทนค่ะ อารมณ์ตื่นเต้นเหมือนกับแกะไข่ช็อกโกแลตเลยนะ เตอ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 จะได้ตัวอะไรอะคะ เอาตัวอะไรก็ได้ ขอให้เป็นขนมอย่างเดียวใช่ไหมคะ กระดาษต้องสี ห่อสีเหลืองมา มีสองชิ้นมีสองชิ้น
เอาตะกร้าหนึ่งมีสองตัวเหรอคะ
เพิ่งรู้ค่ะนึกว่ามีตัวนึงใหญ่ๆ ตัวเล็กกระจิ้วนึง
ทำอะไรคะ
สุด กล้าอธิษฐานไงคะ ขอให้ได้เป็นขนม
ได้ไหม
เดี๋ยวลองดูอีกอันนึงก่อนนะคะ
อ๋อ ทำไมคะไม่ใช่ขนมเหรอคะ
ก็ ไม่ใช่ขนม
อ้าว
มีแต่
ว่า
รองเท้า กับ เนี่ยค่ะ ไม่มีขนมอะ
เสียใจแล้วนะ
ลองดูต่อไปแล้วกันนะคะตาเล่นเลยค่ะน้ำพิมพ์ร้องไห้
ร้องไห้จริงเหรอคะ
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ ส่งตะกร้านี่ค่ะก็ไปเล่นได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีตะกร้าเพียบเลยสิคะ
ใช่ค่ะ
แกะกล่องต่อไปเลยค่ะเด็กจิ๋ว
ตะกร้าเพียบเห็นไหม
นี่มันคือรองเท้าส้นสูงเหรอคะเด็กจิ๋วฮะ กับอะไรคะดูไม่ออกค่ะ
นี่ไม่ใช่รองเท้าส้นสูงค่ะ
อย่างหนึ่งคืออะไรคะเด็กจิ๋ว
เตาอบค่ะ ช่วยลุ้นพิมพ์เลยค่ะท่านผู้ชมช่วยลุ้นนะคะช่วยลุ้นเอาลุ้น ลุ้นเลย จะได้ตัวอะไร เอาลุ้นเลย ขนมต้องมาขนมต้องมา ชู ปับ
อะไรคะ
ดูไม่ออก
<laughs>
เป็นขนมปังค่ะ
อ่ะเย่สิคะ
เย้ เห็นไหมเป็นถุงแล้วก็ข้างในน่าจะเป็นขนมปังอธิษฐานโอ้ยเป็นขนมอีกอย่างหนึ่ง นะ
อะไรคะอะไรคะ
นะคะท่านผู้ชม
ตัวมันคือตัวอะไรคะเด็กจิ๋วป้าดูไม่ออกค่ะ
แป้ง
แป้งเหรอคะ แป้งทาตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
สีม่วงจงเจริญ มันคิดเรียกอีกจงเจริญเนี้ย ที่เราทำสลามกันนั้นนะคะแล้วใส่ แค่เราเป็นคนช่วยนะคะ รออยู่ด้วยค่ะตอนนั้นค่ะแล้วบอกให้ใส่ชีเรียอีก ตอนสุดท้ายก็สำเร็จค่ะ
อะไรคะเด็กจิ๋ว
น้ำกระป๋องค่ะ
ยี่
โอเคนะคะแกะอีกอันนึงเลยค่ะ เอาอีกอันนึง
อ้าวหายไปไหนคะเด็กจิ๋ว อ้าวแย่แล้วค่ะ
หายไปได้ยังไงตอนแรกมันกระเด็นอยู่แถวๆนี้นะคะ
มันเล็กมากอะค่ะ
นั่งทับหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ
อ้าวแย่แล้วค่ะเด็กจิ๋ว
นี่ คือวันนี้ถุงหลายถุงนะพิมพ์งงค่ะนี่ค่ะ ถุงหลายถุงจนงงเลยค่ะ รองเท้าค่ะอันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงสีม่วง